สืบเนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ ทำให้ลูกค้าและตัวแทนไม่สามารถมาพบกันได้ บริษัทจึงได้พัฒนา AZD แบบ Non Face to Face ขึ้นมา เพื่อให้รองรับกับการทำงานในช่วงนี้ และวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเรียนรู้วิธีการใช้งานกันค่ะ เริ่มจากการทำใบเสนอราคา เลือกเมนู ใบเสนอราคา กดประกันชีวิตและสุขภาพ จากนั้นกรอกชื่อลูกค้าในช่องชื่อแผนประกันชีวิตและกดตกลง กรอกวันเดือนปีเกิด เลือกเพศโดยอิงจากบัตรประชาชน เลือกอาชีพ โดยสามารถกดค้นหาได้จากช่องค้นหาเลือกอาชีพ จากนั้นเลือกสร้างแผนประกันของคุณเอง จะพบกับหน้าจอที่ลูกค้าสามารถเลือกและปรับแผนประกันได้ด้วยตนเอง โดยแถบด้านล่างจะแสดงสัญญาหลัก อนุสัญญา และประกันอุบัติเหตุ ในกรณีที่ตัวแทนมีใบอนุญาตผู้แนะนำการลงทุนด้านหลักทรัพย์ จึงจะสามารถเห็นไอคอน Unit Link ได้ เลือกสัญญาหลักเป็นอันดับแรก แล้วตามด้วยสัญญาเพิ่มเติม หรือประกันอุบัติเหตุที่ต้องการ เมื่อดำเนินการเรียบร้อยแล้ว เบี้ยประกันโดยรวมจะสามารถปรับตามแบบประกันที่ได้เลือกไว้ สามารถปรับแต่งรายละเอียดความคุ้มครองต่างๆได้ โดยกดที่ไอคอนที่ต้องการจะปรับ รวมถึงยังสามารถปรับระยะเวลาการชำระเบี้ยประกันได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น รายปี ราย หก เดือน ราย สาม เดือน หรือรายเดือน จากนั้นลูกค้าสามารถปรับรายละเอียดต่างๆ ด้านในได้ตามต้องการ เมื่อปรับแต่งเรียบร้อยแล้วกดดำเนินการ จะเข้าสู่หน้าสรุปข้อมูลแผนประกันชีวิต เพื่อเป็นการเช็คข้อมูลทั้งหมดอีกครั้ง จากนั้นกดต่อไป จะแสดงแผนประกันชีวิตทั้งหมดในรูปแบบตาราง และสามารถดูผลประโยชน์เพิ่มเติม รวมถึงรายละเอียดความคุ้มครองต่างๆ ที่เลือกมา ถ้าต้องการส่งใบเสนอราคาให้กดแสดงแบบ พี ดี เอฟ ตัวแทนสามารถกดแสดงแบบ พี ดี เอฟ เพื่อแชร์ต่อให้ลูกค้าทางอีเมล ไลน์ หรือช่องทางอื่นๆ หากตัวแทนต้องการทำใบคำขอออนไลน์ สามารถกดที่เข้าสู่ระบบกรอกใบคำขอได้เลย หลังจากทำใบเสนอราคาเสร็จสิ้นแล้ว กดเข้าสู่ระบบกรอกใบคำขอเพื่อจัดทำใบคำขอออนไลน์ค่ะ มาถึงขั้นตอนการกรอกข้อมูลค่ะ ระบบจะดึงข้อมูลเบื้องต้นของผู้เอาประกันภัยมาจากข้อมูลในใบเสนอราคา เช่นเดียวกับข้อมูลเบื้องต้นของแบบประกันจะนำมาจากใบเสนอราคาเช่นกัน สำหรับข้อมูลผู้ขอเอาประกันภัย เอกสารที่ใช้แสดงสามารถเลือกได้ เช่น บัตรประชาชน บัตรข้าราชการ ทะเบียนบ้าน สูติบัตร หรือหนังสือเดินทาง เป็นต้น ในกรณีเลือกบัตรประชาชน ให้กรอกรหัสบัตรประชาชน ในกรณีที่มี card reader สามารถเสียบบัตรและกดปุ่มอ่านบัตรได้เลย กรอกวันที่บัตรหมดอายุ ตรวจสอบคำนำหน้าชื่อ ชื่อ นามสกุล อีกครั้ง จากนั้นกรอกคำนำหน้าชื่อ ชื่อและนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ หากเคยเปลี่ยนชื่อให้กดเคย หากไม่เคยเปลี่ยนชื่อให้กดไม่เคยค่ะ กรอกประเทศที่เกิด สัญชาติ ในกรณีถือสัญชาติมากกว่าหนึ่งสัญชาติ ให้ระบุในช่องท้ายสุด จากนั้นกรอกข้อมูลต่อไปเรื่อยๆ จนถึงเบอร์โทรศัพท์มือถือ เบอร์โทรศัพท์มือถือจะต้องเป็นเบอร์ที่ใช้งานในปัจจุบันเพื่อรองรับกับ โอ ที พี ในภายหลัง กรอกอีเมลลูกค้าเพื่อรับเอกสารในการตรวจสอบก่อนลงนาม และลิงก์ในการดำเนินการต่างๆ กรณีที่ลูกค้าต้องการรับเล่มกรมธรรม์แบบ e-policy นั้นให้เลือกใช่ หลังจากนั้นทางบริษัทจะมีการส่งข้อความยืนยันการรับ e-policy ไปยังอีเมลของลูกค้า ลูกค้าจะต้องเข้าที่อีเมลเพื่อกดยืนยันก่อน ระบบ AZD จึงจะสามารถดำเนินการต่อไปได้ค่ะ หลังจากกรอกข้อมูลไปเรื่อยๆ จนถึงในส่วนการตอบคำถามเกี่ยวกับประวัติสุขภาพ จะต้องกรอกให้ครบถ้วน หัวข้อรายละเอียดเพิ่มเติม หากไม่มีไม่ต้องกรอกใดๆทั้งสิ้นค่ะ กรอกข้อมูลต่อจนกระทั่งมาถึงช่องทางการชำระเงิน ให้เลือกวิธีการชำระเบี้ยแบบดิจิตอลบาร์โค้ดเท่านั้น หากเลือกเป็นการชำระแบบอื่น ในตอนท้ายระบบจะไม่สามารถให้ดำเนินการต่อไปได้ กดตรวจสอบกฎเกณฑ์ ระบบจะช่วยตรวจสอบความถูกต้องทั้งหมดอีกครั้ง หลังจากกรอกข้อมูลครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว กดที่สัญลักษณ์รูปปากกาเพื่อไปต่อ อ่านข้อควรทราบในการยื่นใบคำขอเอาประกันชีวิตและกดยอมรับ จากนั้นกรอกสถานที่ให้ความยินยอม ซึ่งจะต้องเลื่อนมาด้านล่างสุด กดปุ่ม Non Face to Face Digital Mode ระบบจะดำเนินการส่งเอกสารให้ลูกค้าตรวจสอบก่อนลงนาม และส่งลิงก์การทำธุรกรรมไปให้ลูกค้าทางอีเมลค่ะ หลังจากระบบส่งเอกสารให้ลูกค้าตรวจสอบทางอีเมลแล้ว กรณีที่ลูกค้าต้องการให้กดส่งลิงก์ในการดำเนินการใหม่ สามารถกดปุ่มคัดลอกลิงก์ใหม่ และหากตัวแทนต้องการเช็คสถานภาพว่าลูกค้าดำเนินการเรียบร้อยแล้วหรือยัง สามารถกดปุ่มตรวจสอบสถานะ หลังจากที่ลูกค้าดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว ตัวแทนคลิกปุ่มตรวจสอบสถานะ ระบบจะประมวลผลและแจ้งว่าลูกค้าดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นจะไปต่อยังหน้าที่ตัวแทนต้องลงนาม ให้กดปุ่มยอมรับเพื่อแสดงความยินยอมให้นำลายเซ็นไปใช้ในเอกสารตามที่ระบุ จากนั้นลงนามและกดปุ่มส่งเพื่อส่งเอกสารทั้งหมดเข้าบริษัทค่ะ เรามาดู part ของลูกค้ากันบ้างค่ะ หลังจากที่ลูกค้าได้รับอีเมลจากทางบริษัท ให้ตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารที่ตัวแทนนำเสนอ ในกรณีที่ลูกค้าบางท่านเปิดผ่านแอปพลิเคชันเมลบนโทรศัพท์มือถือ และเห็นข้อมูลได้ไม่ครบถ้วน แนะนำให้เปิดอีเมลผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์ค่ะ หลังจากนั้นลูกค้าดำเนินการเปิดลิงก์และกดรับ โอ ที พี ระบบจะส่ง โอ ที พี ให้ทางหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ระบุไว้ในใบคำขอ หลังจากนั้นลูกค้าดำเนินการอัปโหลดรูปบัตรประชาชน พร้อมรับรองสำเนาถูกต้อง และระบุข้อความ เพื่อการขอเอาประกันภัย ตามใบคำขอและใบเสนอขายที่แนบมาพร้อมกับสำเนาบัตรประชาชน จากนั้นกดยอมรับ ข้อความยินยอมในการใช้ลายเซ็นลงในเอกสารต่างๆ ลูกค้าลงนามแบบอิเล็กทรอนิกส์ และกดส่งเข้ามาที่ระบบของบริษัทค่ะ เมื่อใบคำขอถูกส่งเข้ามายังบริษัท และผลการพิจารณาอยู่ในสถานะอนุมัติรอเบี้ย หรือ status สามหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวแทนสามารถดำเนินการส่งดิจิตอลบาร์โค้ดให้ลูกค้าเพื่อชำระเงินได้ดังนี้ กดไปที่ปุ่ม Hamburger Bar เลือกเมนูลูกค้าของฉัน จากนั้นเลือกข้อมูลกรมธรรม์ เลือกเลขที่กรมธรรม์และสังเกตด้านขวามือจะมีปุ่มแสดงคำว่าจ่ายปรากฏขึ้น หลังจากนั้นระบบจะแสดงยอดเงินที่ลูกค้าต้องชำระ ให้ตัวแทนทำการกดปุ่มดำเนินการชำระเงิน ระบบจะแสดงดิจิตอลบาร์โค้ดขึ้นมา หรือในกรณีที่ต้องการเป็นดิจิตอล คิว อาร์ Code ก็สามารถทำได้โดยเลือกที่ คิว อาร์ Code ตัวแทนบันทึกภาพดิจิตอลบาร์โค้ดหรือ คิว อาร์ Code เพื่อนำส่งให้ลูกค้าไปชำระเงินผ่านโมบายแบงกิ้งหรือชำระผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิส โดยบริษัทจะได้รับเงินในวันทำการถัดไป หากลูกค้าประสงค์ที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการชำระเงิน สามารถทำได้ตามขั้นตอนปกติ คือนำส่งเอกสารการชำระเงินของลูกค้า และใบเสร็จรับเงินชั่วคราวเข้าที่บริษัท หากท่านพบปัญหาการใช้งานเรื่องเทคนิค สามารถติดต่อได้ สอง ช่องทางดังนี้ ช่องทางแรกโทรติดต่อ หนึ่งสามเจ็ดสาม ช่วงเวลาจันทร์ถึงศุกร์ แปดโมงเช้าถึง สองทุ่ม วันเสาร์อาทิตย์ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ช่องทางที่ สอง ติดต่อผ่าน ไลน์ Official เพียงเพิ่มเพื่อนโดยพิมพ์ แอท เอ แซด ดี Service Desk ให้บริการทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่ม ยกเว้นวันหยุด และวันหยุดนักขัตฤกษ์ สามวันสุดท้ายของเดือนให้บริการจนถึงเที่ยงคืนค่ะ